<coughs> ดูหน้าที่ 1ก่อน มันเป็นใบความรู้ที่สรุปความรู้ตั้งแต่ จะพยายามก็พยายามอย่างดีที่สุดที่จะสรุปความรู้ตั้งแต่ช่วงชั้นประถม แต่ก็เป็นการสรุปเร็วๆนะ หน้าที่ 1คือหน้านี้หน้านี้คือหน้าที่ 1หน้าที่ 1ก็น่าจะเป็นแบบนี้เด๊ะๆเรามาดูแต่ละที่ ว่าครูเขียนอะไรเข้าไปบ้าง ดูก่อนนะ อย่างตรงหน้าที่ 1เนี่ยก็หลักการอ่านออก หลักการอ่านออกนะ ตามนี้ รู้ A ถึง Z รู้ตัวเทียบตัว A A R R O ตัว B บใบไม้ ตัว C ซอโซ่คอควาย แล้วก็พอรู้ 1 2ปั๊บสะกดด้วยตัวเอง แล้วก็เรียนรู้การอ่านที่ถูกต้อง อย่างเช่นอาหนูทำอย่างเงี้ย หนูสะกดไปอยู่แล้วล่ะ เนี่ย D O G dog dog แปลว่าหมา แต่บางคนอ่ะอาจจะไม่เคยเจอคำนี้เลยในชีวิต หนูอาจจะสะกดเป็น D ดอเด็กอ้าวพางหนูอาจจะสะกดตรงนี้เป็น D ดอเด็ก ตัว O สระ O ตัว G จอจาน อ่านว่าโดกอย่างนี้ก็ได้นึกออกป่ะ แต่ว่าอย่างนี้มันคืออะไร ใช่ หนูรู้ A ถึง Z หนูรู้ตัวเทียบ ฝึกสะกดด้วยตัวเอง แต่ว่าหนูขาดการอ่านที่ถูกต้อง คำนี้ไม่ได้อ่านว่าโดกคำนี้อ่านว่า dog ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นว่าแปลว่าหมา ใช่ป่ะ แค่นี้เอง ข้อ 1จบช่วงจบอันแรกอ้าวลบ ต่อมาประโยคคำถาม มาดูประโยคคำถามก่อน ประโยคคำถามมีสองแบบ ประโยคคำถามมีสองแบบ แบบที่ 1แบบทั่วไป แบบทั่วไปก็จะมี 5W1H 5W H เดียว 5W1H who what when where why how how many how much บางคนอย่างเดี๋ยวนะ ก็เหมือนคลาสนี้ไหมที่บอกว่า how many อะไรนะ ออกเสียงผิดเป็น how อะไรตัวนี้ไม่มีตัวนี้ออกผิดนะ how money ไม่มีนะหนู money แปลว่า เงิน
How money ก็คือเงินป่ะครับ
how money ไม่มีนะหนู how money ไม่มีนะ มีแต่ how many ซึ่งตัวคำว่า many อ่ะ ตัว many มันเองอ่ะ มันแปลว่ามาก อย่างเช่น
ครูครับมันครูครับ money นี่คือเงินใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ เออ เอาง่ายๆหนู ครูเป็นผู้หมกมุ่นกับหมา many dogs ก็คือหมา หลายตัว แค่นี้เอง many dogs หมาหลายตัว
ครูครับถ้าเกิดว่าผมจะเรียนในคอมนี่ผมต้องไปตรงไหนครับ
เดี๋ยวส่งลิงก์ให้แดนแดนมีคอมใช่ป่ะ
ครับ
อ่ะ
เนี่ยครับ
Who what when where why how ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อใดอย่างไรทำไมอย่างไร นะ ต้องท่องให้ติดปาก เวลาท่องติดปากก็คือ who what when where why how เจอบ่อยๆก็น่าจะ อันนี้นะ เจอบ่อยๆก็น่าจะ คุ้นแหละ how many how much which ชิ้นใดอันใด นี่คือประโยคคำถามแบบที่ 1 ประโยคคำถามแบบที่ 2 ใช่หรือไม่ คือประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วยกริยาช่วย กริยาช่วยเนี่ย ถ้ารวมทุกตัวเนี่ย กริยาช่วยที่หนูรู้จักคือ is am are ที่แปลว่าเป็นอยู่คือ do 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 กับ does ที่แปลว่าทำ has กับ have ที่แปลว่ามี นะ อย่างเช่น อ่ะ อย่างประโยคนี้เช่น Are you a man? กริยาช่วยนะ กริยาช่วยคือพวกนี้ตัวที่ 1 พวกนี้เป็นกริยาช่วย เขียนก่อน กริยาช่วย is am are เป็นกริยาช่วย do does เป็นกริยาช่วย has has เป็นกริยาช่วย นะ สำหรับคนที่ไม่รู้ความหมาย เขียนให้เขียนเขียนครูเขียนความหมายให้ด้วย เป็น อยู่คือ ทำ มีสำหรับคนลืมความหมายนะ อย่างเช่นตัวนี้ Are you a man? ก็จะแปลว่า คุณ คือผู้ชายหรือเปล่า Are you ready? คุณพร้อมหรือเปล่า Are ตรงนี้ไม่มีความหมาย Do you want coffee or tea? คุณต้องการกาแฟ หรือชา ตัว O ตัว do ไม่ต้องแปล May I come in, please? May I come in? May I come in, please? ฉันขอเข้ามาข้างในได้ไหม ฉันสามารถเข้ามาข้างในได้ไหมครับ มีคำว่า please เนี่ย มันจริงๆ ตัวนี้คำว่า please จะแปลว่าได้โปรด ตัวนี้แปลว่าได้โปรด Work from home ครูว่าครูจะเปลี่ยนฟอนต์ใช่ป่ะ จริงๆอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ ไอไม่ต้องซีเรียส ก็คือให้ดูว่า อ๋อ เนี่ย เป็นประโยคคำถาม เป็นประโยคคำถาม แค่นี้เอง สังเกตเครื่องหมาย แล้วก็ไม่มีประโยคคำถามอันใดที่จะไม่มีเครื่องหมาย question mark เครื่องหมายคำถามจะต้องมีทุกอันที่เป็นประโยคคำถาม อันนี้จำไว้เลยว่าจะไม่มีประโยค คือประโยคคำถามจะต้องมีเครื่องหมายนี้เท่านั้นนะ ซึ่งส่วนใหญ่คือถ้าแปลออกก็คือจบ กริยาช่วย นอกจาก is am are do does has have แล้วเนี่ย ยังมีกริยาช่วยเจอบ่อย เช่น ประเภทที่ 1 เจอบ่อยมากก็คือ is am are เป็นอยู่คือ has have มี do does ทำ และก็กริยาช่วยในรูปแบบปฏิเสธ ก็คืออะไร ปกติก็คือกริยาช่วยในรูปแบบพิเศษคือการเติม not ปกติก็คือจาก is not อย่างเงี้ยก็กลายเป็น isn't ครูว่าครูใช้วิธีนี้ดีกว่า จาก is not ธรรมดาเนี่ย อันนี้คือครูเขียนรูปย่อให้อะนะ รูปเต็มครูไม่ได้เขียน จริงๆมันจะเป็นอย่างเงี้ย is not กลายเป็น isn't am not กลายเป็น aren't are not กลายเป็น are not กลายเป็น aren't แล้วก็นี่ก็เหมือนกัน ก็แค่เติม not ข้างหลังอะ has not have not do not does not แค่นี้เอง นี่คือรูปแบบเต็มไง ดังนั้นเนี่ย ขอให้เข้าใจแค่ว่า อ๋อ ไอ้ที่ครูเขียนฝั่งซีกเนี้ย ไอ้ที่ครูเขียนฝั่งซีกเนี้ย ฝั่งปฏิเสธทั้งหมดเนี่ย มันคือพวกนี้ มันคือฝั่ง ฟังดีๆนะ ไอ้ที่ครูทำสีเหลืองเนี่ย ที่ครูเขียนซีกนี้อ่ะ มันก็คือฝั่งนี้ เติมคำว่าอะไร เติมคำว่า not ไง แค่นั้น is not am not are not has not have not do not does not โอเคนะครับ ผ่านกริยาช่วยเจอบ่อยประเภทที่ 1 เจอบ่อยจัด ประเภทที่ 2 เจอบ่อยๆ มีแค่ 2 ประเภทมีคือประเภทที่ 1 เจอบ่อยจัด ประเภทที่ 2 คือเจอบ่อยๆ อย่างเช่น can แปลว่าสามารถ may อาจจะขอ will จะ should ควร must ต้อง used to เคย do จริงๆ หรือเน้นย้ำอ่ะ ตรงนี้นิดนึงหนู จริงๆ หรือเน้นย้ำเนี่ย มันคืออย่างนี้ อธิบายประโยคง่ายๆ ขอเปลี่ยนสีปากกา สีดำแล้วกัน ประโยคนี้ทุกคนรู้หมดแหละ ว่า I love you อ่ะแปลว่าฉันรักเธอ I love you ฉันรักเธอ ถ้าเติม do I do love you มันจะแปลว่า ฉันรักเธอ จริงๆ do คือการเน้นความ ฉันรักเธอจริงๆ แล้วคราวนี้เนี่ย อธิบายแค่นี้พอ do love you ฉันรักเธอจริงๆเอาไว้แค่นี้ก่อน เอาไว้เรียนปออื่นบ้าง has to ต้อง have to ต้องอ่ะ มีตัวอย่าง ตัวนี้หนู ตัวนี้อ่านว่าอะไร you ตัวนี้อ่านว่าอะไร เปิดไมค์ตอบครับ เปิดไมค์ตอบ
Can ครับ
Can แปลว่าสามารถ can ตัวนี้แปลว่าสามารถ อธิบายอีกทีนะหนู คืองี้ can แปลว่าสามารถ แต่พอเป็นรูปปฏิเสธ ตัว can ตัวนี้ อ้าว เฮ้ย ตัว can ตัวนี้จะอ่านว่า ครูขอเขียนคำอ่านข้างหน้าเนาะ ตัว can ตัวนี้จะอ่านว่า can't may not ไม่ต้องเขียนเนาะ will not กลายเป็น won't I won't มันจะเป็น won't มากกว่า I won't shouldn't mustn't mustn't เขียนยังไงวะ mustn't อย่างเงี้ยหรอ mustn't mustn't นี้ดีกว่า mustn't can't won't shouldn't mustn't นี่คือคำอ่าน คือมัน concept เดียวกันหนู concept ก็คือ ไอ้เจ้าคำพวกเนี้ย เมื่อเติม not ห่างๆเนี่ย can not may not will not should not must not แต่พอเป็นรูปปฏิเสธอ่ะ การอ่านมันจะต่างกัน จาก can not กลายเป็น can't จาก may not ก็เป็น may not จาก will not ก็เป็น won't จาก should not ก็กลายเป็น shouldn't จาก must not ก็กลายเป็น mustn't used to กลายเป็น not used to อันนี้ไม่ผสมกัน มันแยกกัน จากคำว่า do do not กลายเป็น don't don't จาก have to กลายเป็น hasn't to hasn't to haven't haven't to don't hasn't haven't แค่นี้ โจทย์เสร็จยัง ไม่ทันแคปนะ ไปแล้วนะ 1 2 3
ไปได้เลยค่ะ
ฮะ แล้วเหรอ
ค่ะ
เสียงเหมือนวิทยุเรดิโออะไรสักอย่างเนี่ยหนู
ครูครับผมเข้าในคอมแล้ว
ครับ เนี่ยก็คือสรุปคือพวกนี้เนี่ย สรุปคือพวกนี้อ่ะ เจอค่อนข้างบ่อยเนาะจริงๆมันก็เจอไปตลอดชีวิตของหนูที่จะเรียนอังกฤษต่อแหละ อ้าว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  ตอนนี้มาดูหน้าที่ 1ซี่ขวา อันนี้เรื่องนี้ยังไม่ถึง ข้ามไปก่อน เรื่องนี้ เอาง่ายๆหนูอธิบายคร่าวๆก็คือ ขอย่อหน่อย200หนูดูนะไอ้ซีกเนี้ยไอ้ซีกขวามือของหน้าที่ 1เนี่ย ถึงตรงเนี้ย เขียนแค่ว่า ถ้าจะเขียนถ้าจะโน้ตเหรอ ก็ควรจะโน้ตเพียงแค่ว่า สอบ ไม่เกิน2ข้อ ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่ครูตรงเนี้ยไอ้ก้อนเนี้ยไอ้ก้อนเนี้ยออกสอบไม่เกิน2ข้อ เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะ มา กิยาบอกความถี่ กิยาบอกความถี่ เจอบ่อยๆเนี่ยก็จะเจอ พวกไอ้ กิยาบอกความถี่เนี่ยผู้ผิดคำวิเศษบอกความถี่ adverb of frequency อย่างเงี้ย ก็จะมี never ไม่เคย ever เคย seldom แทบจะไม่ sometimes บางเวลา often บ่อย usually บ่อยๆ มักจะ always ตลอดเวลา ซึ่งจริงๆตัวที่เจอจริงๆหรอ ไม่แน่ใจว่าเจอตัวไหนบ่อยๆ เหมือนกันนะ ดูนี้หนู อย่างน้อยขอให้ผ่านตาก่อนเนาะ อย่างเช่นคำนี้หนู คำว่า ever เหมือนเขียนเหมือนกัน แต่ never เกิดจากคำว่า no บวกคำว่า ever ก็คือไม่เคย ตรงๆ แค่นี้เอง time เวลา usually ก็คืออย่างเงี้ย มันก็มาจากคำว่า use ที่แปลว่าใช้อะ reuse เอามาใช้ใหม่ มันมาจากคำนี้ use Always always คุณนึกถึงคำนี้หนู ครูขอเขียนอีกแบบหนึ่งคำว่า always ครูเขียนว่า always เมื่อแยกกันห่างๆเงี้ย อ๋อ ไปเซเว่นบอกว่ามี all member ไหมคะ ถามอยู่นั่นแหละ all แปลว่าทั้งหมด way ทาง one way ก็คือรถวิ่งได้ทางเดียว ทาง one way way แปลว่าทาง ก็กลายเป็นตลอดเวลาไง โอเคนะ ไปต่อ 5 4 3 2 ไปแล้วนะ โอ้ ฝั่งนี้ครู โถ มีหน้าเลย ฝั่งนี้อ่ะ ไอซีกเนี้ย แหมครูอุตส่าห์เขียน ดูเป็นภาพองค์รวมเนาะ คือครูก็เขาเรียกว่า มันเนื้อหาที่อยู่ตรงเนี้ย ที่อยู่ก้อนเนี้ย กับก้อนเนี้ย คือสิ่งเดียวกัน เหมือนกันทุกประการเป็นสิ่งเดียวกัน แหมอุตส่าห์บอก จดให้แล้ว มีคำอ่านให้ด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ แต่ขนาดครูเขียนเองครูยังเขียนไม่เหมือนกันเลย ตัวนี้หนู ครูเจอข้อผิดละ จาก am not เป็น aren't เดี๋ยวขยายให้ อ่านว่าอะไรวะเนี่ย มันไม่ได้อ่านว่า aren't นี่ ไอ้ก้อนที่ครูระบายสีเนี่ยครูอธิบายไปแล้ว อธิบายไปแล้วในอันนี้ อธิบายไปแล้ว คือสิ่งเดียวกัน อุ๊ย ตรงเนี้ยอธิบายไปแล้วนะ เป็นอันนี้ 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 บอกเล่ารูปเต็ม มีการบอกเล่า มีการปฏิเสธ บอกเล่าเป็นรูป เป็นบอกเล่าเนี่ย บอกเล่าเป็นปฏิเสธ ก็เขียนการลดรูปให้ เนาะ คราวนี้ อันสุดท้ายของหน้า 1 MR Mister Mister Donut ก็คืออย่างเงี้ย MR Donut เนี่ย Mister Donut MRS ก็คือ Miss Mrs Mrs ก็คือ วิธีเอาง่ายๆหนู ไอ้คำว่า Miss กับ Mrs มีคำว่า ไอ้คำว่า Miss วิธีแยกระหว่างนางสาวกับนางเนี่ย หนูสังเกตนะ หนูปกติถ้าการประกวดนางงามเนี่ย เวทีที่หนูรู้จักอ่ะจะมีพวกอะไร Miss Thailand World นึกออกปะ Miss World Miss Thailand Universe เอาคำเอาว่า Thailand ออกแล้วกันเนาะ มันซ้ำซ้อน เอา Miss World รู้จัก Miss World เคยได้ยินเปล่า Miss World นางงามโลก Miss Universe นางงามจักรวาล ซึ่ง Miss น่ะแปลว่านางสาวหนู คือมันเป็นการประกวดของสาวโสด ไม่ใช่เป็นการประกวดของสาวที่มีสามีแล้ว Miss จึงแปลว่านางสาวหนู โอเคนะ Miss World Miss Universe แค่นี้เอง Miss แปลว่านางสาว จบหน้าที่ 1